สวัสดีครับ ผมชื่อนายกษิดิศ ป้อมจตุรัส เป็นนักศึกษาชั้นปีที่ 1 สาขาภาษาตะวันออก เอกวิชาภาษาญี่ปุ่น คณะมนุษยศาสตร์สังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น จบจากโรงเรียนราชสีมาวิทยาลัย จังหวัดนครราชสีมาครับ ครับ ความภาคภูมิใจที่ผมได้ทุนการศึกษาของมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ ทุนนี้จะช่วยทำให้ผมมีกำลังใจในการเรียนมากยิ่งขึ้น ทำให้ผมได้ช่วยเหลือครอบครัวอีกทางหนึ่งเพื่อที่จะลดค่าใช้จ่ายของครอบครัว และทุนนี้จะช่วยให้ผมตั้งใจศึกษาในสาขาวิชาที่ผมศึกษามากยิ่งขึ้น แนวทางในการศึกษาต่อของผมนะครับ คือผมอยากที่จะไปศึกษาต่อที่ต่างประเทศ ได้ไปใช้ภาษาญี่ปุ่นที่ต่างประเทศ และผมจะได้คุยกับชาวต่างชาติ และฝึกการสื่อสารมากยิ่งขึ้น เพราะว่าผมเป็นคนค่อนข้างขี้อายครับ แล้วก็ในอนาคตผมอยากไปทำงานต่อที่ประเทศญี่ปุ่น และประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานครับ สิ่งที่ผมคาดหวังจากมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ ผมคาดหวังให้มหาวิทยาลัยขอนแก่นยังคงให้ทุนแก่นักศึกษาต่อไป เพื่อที่นักศึกษาคนอื่นจะได้มีกำลังใจในการเรียนมากยิ่งขึ้น และทำให้ไม่ต้องห่วงเรื่องภาระค่าใช้จ่าย ครอบครัวก็จะได้อยู่สบายมากยิ่งขึ้น